สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาเจอกับเรานะคะ วันนี้จะทำคลิป Vlog One Day นะคะ with me วันนี้มีแผนแค่ที่เดียวก็คือที่เอเชียทีคนะคะ เราจะล่องเรือดินเนอร์ตอนเย็นกันประมาณ ห้าโมง แล้วก็ต้องเออไปเช็คอินแลก voucher เป็นตั๋วขึ้นเรือนะคะ ตอน สี่โมง ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง ห้าสิบหก แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นบรรยากาศยังไงบนเรือนะคะ
ออกมาแล้ว ออกมาแล้วสิอันเลขสองไง
ไหน
ปุ่มเลขสองเป็นบัตรออกมาแล้ว
ไหนวะ
เอ้ยเป็นบัตรไง
อ๋อ
ได้มานะคะ บัตรจอดของเอเชียทีคที่ได้มาอย่างยากลำบากที่สุดในโลก ตอนนี้นะคะก็ถึงที่เอเชียทีคเรียบร้อยแล้วเราอยู่ที่ลานจอดรถของเขานะคะ ก็เดี๋ยวรอเวลาค่อยไปเช็คอินแลก voucher เนอะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองสิบนะคะ แล้วก็กะจะมาทำคลิป What's in my bag ซะหน่อยเปิดกระเป๋าให้ดูว่าในกระเป๋าใบนี้เราพกอะไรมาบ้างนะคะ ก็มาเริ่มกันเลย ตัวกระเป๋าอันนี้เป็นของ Charles and Keith นะคะ รุ่นเนี้ยมันไม่มีในเว็บขายแล้ว มันเป็นรุ่นเก่าแล้วนะคะ แต่ว่ามันจุดี ใบมันใหญ่แล้วมันแบบเป็นแบบ crossbody นะคะ เราก็จะมาเปิดดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้าง เริ่มที่อันแรก แป้งศรีจันทร์ค่ะ <laughs> แป้งศรีจันทร์ที่เป็น translucent นะคะ ไม่มีสีใช้ได้กับทุกสีผิวนะ มันเป็นตลับแบบ พกพาอันละเจ็ดสิบเก้าบาท ในเซเว่นหาซื้อได้ ก็จะมี ยาดมของเปปเปอร์มินท์ที่มันหลุดออกไปหมดแล้วนะคะ ยี่ห้อ ซื้อเพราะว่าชอบสีม่วง และก็มี ลิปมันของวาสลีนค่ะ ใช้ยามที่ปากแห้งไว้พกพา หาซื้อได้ตามวัตสันค่ะ มีมีมี มันจะขายเป็นแพ็คคู่ แล้วก็อันนี้เป็นลิปอันใหม่ของ โฟร์ ยู ทู รุ่น Harder เป็นลิปไม่ติดแมสนะทุกคน อันนี้เป็นเบอร์ สิบสี่ Secret Chocolate นะคะ ไม่ติดแมสจริงแล้วก็ติดทนดีนะคะ อันนี้เป็นกุญแจบ้าน ที่ มีน้องหมีตุกปิกอยู่ แล้วก็หูฟังของโมชิโมชินะคะสำหรับ Android นะ อันละเจ็ดสิบบาทมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็พกไว้อุ่นใจกว่า กระเป๋าตังค์ซื้อที่โมชิโมชิเหมือนกัน เออ มันดูเข้ากับกระเป๋าตัวกระเป๋าใบนี้ดีนะคะ นี่ก็จะมีเงินแล้วก็บัตรต่างๆนะคะ ผ้าเช็ดแว่นสำหรับคนใส่แว่นนะคะ มันเป็นผ้าเช็ดแว่นของมูจิที่แพ็คละสามสิบห้าบาทอะทุกคน เออ มันใช้ดีมาก เช็ดแล้วแบบสะอาดมากกว่าผ้าปกติ เหมือนอันนี้เขาทำจากใยไผ่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ เป็นสินค้า rare item สำหรับคนใส่แว่นเลยนะคะ ไปหาซื้อดูในมูจินะฮะ อ๋อ แล้วก็มีรูปแฟนด้วยค่ะ <laughs> พกรูปแฟนไว้นะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของกระเป๋าเรานั่นเองนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นโทรศัพท์รุ่น vivo วาย สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ตัวเคสโทรศัพท์เนี่ยซื้อจาก Shopee สั่งมาเป็นเคสน้องทอมนะคะ power bank ค่ะ แล้วก็สายของเขา มันไม่มียี่ห้อ แต่ว่ามันน่ารักก็เลยซื้อมา แล้วก็มีแมสไว้สำหรับเปลี่ยนค่ะ มีเป็นซิต้าไทออร่า Perfume Body Gel นะคะ พกไว้ มันก็เป็นทั้งเจลบำรุงผิว แล้วก็เป็นน้ำหอมในตัวด้วย พกอันเดียวก็คือได้ถึงสองเลย จบแล้วนะคะสำหรับ What's in my bag แล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนที่เช็คอินที่เอเชียทีคนะคะ แล้วก็ตอนที่ขึ้นเรือมาดูกันว่าเรือของเรานั้นจะเป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาติจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เอเชียทีคเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะลังจะไปที่ท่าเรือแต่ว่าเดี๋ยวจะแวะไปห้องน้ำก่อนนะคะ
เออคิวอีเลิฟ
ตอนนี้นะคะก็ต่อแถวรอเพื่อที่จะขึ้นเรือกันแล้วนะคะ ก็แล้วก็กำลังจะเดินเข้าเรือนะคะ Royal Princess Cruise ค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยติดกระจกเลย นี่นะคะ นี่คือตัวของเรา ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ โต๊ะที่จองไว้
หิวน้ำอ่ะ
วิวติดกระจกเลยทุกคน สวยมาก เรือออกเวลาห้าโมงนะคะ ตอนนี้ก็อีกประมาณห้านาทีนะคะ เรือก็จะออกแล้ว
โอ้ยหล่อน
สติกเกอร์สีส้มอยู่ชั้นสองห้องแอร์นะคะ ส่วนสติกเกอร์สีน้ำเงินอยู่ดาดฟ้า จองดาดฟ้าไม่ทันก็เลยได้ห้องแอร์ แต่ว่าวิวดีแหละเลิศ นี่แหละค่ะ อันนี้เป็นต้มยำที่ตักมานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นจานที่กินนะแต่อันนี้อร่อยมาก สปาเกตตี้ผัดหอยลายผัดพริกเผา อร่อยมาก
อืม